สวัสดีครับ มาช่องนี้มีแต่ฮา เริ่มกันเลยครับ คลิปแรก พี่พี่นี่เราอยู่โลกเดียวกันหรือเปล่าครับ <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าพวกคิดนอกกรอบทำอะไรก็อย่าให้มันเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเขาเรียกว่าการคิดสร้างสรรค์ไม่สนใครไม่สนโลกและก็โลกก็ไม่ต้องมาสนกู <laughs> ตำรวจบอกว่าอย่าให้เจอกูนะหวานเจี๊ยบ <laughs> คลิปต่อไปครับ โอ้เพื่อนรักไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนจะใกล้จะไกลก็มาเจอกันจนได้ <laughs> ดูสิสภาพมันและก็นี่สภาพกู <laughs> อะไรกันนักหนาวะชีวิต <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ เอาแล้วไงมึงนี่มันไม่ใช่นะเว้ยมันไม่ใช่ไส้เดือน <laughs> อย่ามั่วนี่มันไข่กูดูสิดูหิวมากแล้วสิมึงมันกินไม่ได้เว้ย <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ เอามานุชเอามาเอามาเลยรับได้ไม่จำกัด <laughs> มีเท่าไรเอามาให้หมดสี่มือหนึ่งปากและก็อีกสองแก้ม <laughs> ไหวไหมมึงพอเถอะไม่ไหวอย่าฝืน <laughs> นุชก็แข่งเอาแข่งเอาเอาเอาอีกคิดมากเลยเว้ยจะงักเจียว <laughs> ไม่มีที่ว่างเต็มไม้เต็มมือเต็มปากมึงก็ส่งเอาส่งเอาคู่ก็เก็บเอาเก็บเอาบาปนะเว้ยแกล้งลิง <laughs> คลิปต่อไปกับ แม่แม่หนูแค่แอบมากินหมูปิ้งเอง <laughs> เพิ่งได้สิบไม้เองแม่ยังไม่ทะลุเป้าดูที่ทำมาสี่ขากับสองขาอายเขาใจเย็นๆแม่ขอตั้งหลักก่อนได้ไหมล่ะจะได้เตรียมตัวเตรียมใจว่ากลับไปเนี่ยโดนแน่นอน <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ วิถีนักเลงริมคลองเมื่อมีอริผ่านมาก็ต้องลุยโค้งนี้ไกลคุ้มรู้เอาไว้ซะด้วย <laughs> มาแล้วครับมาแล้วน่าจะโดนเพื่อนถีบตกลงมาเอาเรื่องไว้สุดจัดชัดเจน <laughs> เพื่อนก็รักเองมากไม่ตามมาสักตัว มาดูกันต่อครับคลิปนี้ ยามนี้มีแต่เองนี่แหละที่พึ่งพาได้ <laughs> แบบนี้เลยที่เขาเรียกว่าเลี้ยงไม่เสียข้าวสุกถ้าไม่มีเองเนี่ยแย่เลยดูดิรถไปฉิวเลย <laughs> คลิปต่อไปครับ กินได้หรือยังแม่หิวแล้ว <laughs> เมื่อไรจะโอเคน้ำลายไหลเต็มพื้นแล้วเนี่ยดูสิน้ำลายไหลหมดปากแน่แม่ก็ยังไม่ให้กิน <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ หลับในหน้าที่หลักฐานคาปาก <laughs> เตรียมไม้เรียวให้พร้อมหลักฐานชัดเจนขนาดนี้จะเอาอะไรมาเถียงตายแน่มึงจำนนด้วยหลักฐาน <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ และแล้วก็เจอคนที่ใจเก็บภาพไว้ก่อนอย่างเร็ว <laughs> ต่างคนต่างตายสุดท้ายเจ๊ <laughs> ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปเสาหัก <laughs> คลิปต่อไปครับ ใกล้จะถึงเวลารวย <laughs> นุชรอสักครู่กำลังเจรจารายละเอียดสามตัวบนล่างโตตายายกำลังคำนวณค่าใช้จ่าย <laughs> หัวหมูไก่น้ำแดงน้ำเขียวผลไม้เตรียมไว้พร้อมรับรองว่างวดนี้รวย <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ หมางอน <laughs> เมื่อโดนตีแล้วโกรธน่านะไม่โกรธนะก็เอ็งดื้อเนี่ยไม่รู้ไม่ชี้เจ็บนะเว้ยตีเอาตีเอางอนแล้วไม่สนใจไม่รับรู้ไม่ยุ่งแล้วข้าวปลาไม่กินด้วยให้มันตายตายไปเลย <laughs> ไม่ต้องมาเรียกไม่ต้องมาง้อระบบหูตึงทำงานออโต้งอยากกว่าคนอีกนะมึง <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ ทนหน่อยนะเอ็งเดี๋ยวพ่อก็โตแล้ว <laughs> รอแป๊บหนึ่งนะกำลังต่อสายกันจอมพลังอยู่ดูหน้าแล้วน่าจะโดนบังคับให้ไปโรงเรียนทั้งทั้งที่มึงอ่ะไม่อยากไปแต่อยากได้ผัว <laughs> หน้ามึงเนี่ยดูสิ้นหวังมากเลยใจเย็นๆคนงามๆเนี่ยไม่ต้องเรียนหนังสือหรอกแต่งตัวสวยๆแบบนี้ร่อนไปร่อนมาเดี๋ยวก็ได้ผัว <laughs> วันๆเอาแต่นั่งหลับก็ต้องตื่นเช้าแต่งตัวโชว์จะได้มีผัวไวๆ คลิปต่อไปครับ คนใหญ่คนโต <laughs> ใหญ่ขนาดนี้วิ่งหนีไปหนึ่งกิโล แล้วหลับสักครึ่งวัน แล้วค่อยวิ่งใหม่ น่าจะยังรอดนะทรงนี้กินอะไรก็อร่อยไปหมด คุณนายน่าจะทำอาหารเก่งนะครับ เช่นผัดโอ่งใช้ลูกนิมิต <laughs> น่าจะเป็นแม่ครัวในร้านอาหารสวัสดิการโรงพัก <laughs> อยู่ดีกินดีหนึ่งมื้อต่อแพะหนึ่งตัวสามมื้อวันละสามตัว <laughs> รุ่นนี้ไม่เน้นจับผู้ร้ายเน้นนั่งเขียนใบสั่งอย่างเดียว <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ สถาปนิกใหญ่เดินตรวจงานมาแล้วเด็กๆผู้ชำนาญการพิเศษวันนี้จะมาตรวจชิ้นงานสักหน่อย <laughs> ตรวจนะเว้ยไม่ใช่ชี้ใส่เดินอย่างชิวไม่แวะดูสักอันลองแวะดูสักหน่อยก็ได้นะท่านไม่ใช่เดินผ่านและติดศูนย์หมดเลยหรือว่ามึงหาที่เดียว <laughs> ขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าแป๊บเดียวครับ ชอบ กดไลค์ ใช่ กดแชร์ และกดติดตาม กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ